ตลกตรงแบบเสียงโอ้โหเนี่ย ตอนแรกกำลังจะซึ้งๆ
ไปนะคะห้าสี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแม่ขารางวัลสูงสุดของ Nine Entertain Awards ค่ะบันเทิงเทิดธรรมค่ะปีนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เอ่ออยากจะขอบคุณจริงๆค่ะที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้นะคะ รางวัลบันเทิงเทิดธรรมของ Nine Entertain Award สองพันสิบเจ็ด ให้นะคะ เพราะว่าเอ่อเป็นรางวัลที่ต้องใช้ความเพียรพยายามค่ะ นอกจากจะเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นคนที่พยายามทำความดีมามากกว่า สิบ ปี ซึ่งตอนที่พิธีกรเขาประกาศคุณสมบัติของรางวัลเนี้ย พอเขาบอกว่าต้องทำความดีมามากกว่า สิบ ปี บุ๋มได้ยินเสียงน้องๆในวงการรุ่นใหม่ๆ ทำเสียง โอ้โห <laughs> อย่างนี้เลยค่ะ น่ารักมาก เสียงน่ารักมากเลยค่ะ ก็เป็นความภูมิใจค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ เราตั้งใจทำของเราอยู่แล้วอะนะคะ แต่พอวันหนึ่งมีคนเห็นในสิ่งที่เราทำอะ มันเป็นกำลังใจค่ะ มันเป็นความปลื้มใจ มันเป็นสิ่งดีๆที่ที่ทุกคนมอบให้ อย่างเมื่อกี้ที่บอกขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆค่ะ ทุกคนก็ส่งเสียงกันมาอย่างเงี้ย น่ารักมากเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่บุ๋มทำให้บุ๋มมีพลังในการทำสิ่งดีๆต่อไปค่ะ
พี่บุ๋มภูมิใจขนาดไหนคะกับแบบว่าแบบอ่าเรียกว่าคุณสมบัติทุกอย่างมันครบถ้วนจะทำให้ได้รับรางวัล
โอ้ต้องภูมิใจมากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า
นี่เสียงกรี๊ดมาเลย
ไม่ คิดอย่างนี้เลย เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะกับการได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ในการทำสิ่งต่างๆ มันก็มีดราม่าเนาะ มีดราม่า มีความเหนื่อยในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบเราเจอคำพูดอะไรเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็เลยพูดบนเวทีไปเลยค่ะว่าหลายคนคงจะโดนเนาะ อย่างเช่น เอ่อ ทำดีเอาหน้า ทำดีสร้างภาพหรืออะไรก็ตาม เลยอยากจะบอกว่าแต่ต้องทำต่อไปนะ ทำสิ่งดีๆทำต่อไปนะ อย่าไปท้อกับคำพูด อย่าไปท้อกับสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองเราร้ายๆ หรือสิ่งที่มองจุดที่เราพลาดอยู่จุดเดียว แล้วก็ลืมความดีที่เราทำเป็นล้านครั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนไม่ใช่ว่าเฉพาะในวงการบันเทิงนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ใครทำความดีขอให้ทำต่อไปค่ะ สู้ต่อไปค่ะ
สิ่งที่แม่ทำได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเลยเหมือนกันตรงนี้แม่รู้สึกไงบ้าง
โอ้ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะว่ามีสิ่งที่สิ่งที่เราทำมีคนเห็น แล้วเขารู้สึกว่า อืม เขาก็น่าจะทำได้ บุ๋มเชื่อว่ามี มีเยอะนะคะ หลายคนที่อยากทำอะค่ะ แต่อาจจะกลัวว่า เออ ฉันเวลาน้อยหรือเปล่า ฉันทำไม่ได้หรือเปล่า บ่อยบุ๋มว่าถ้าเริ่มต้นทำแล้วทำไปเรื่อยๆ จะรู้เองค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน แต่อย่างน้อยต้องลงมือทำค่ะ ขอบคุณที่เห็นบุ๋มเป็นต้นแบบนะคะ ว่า อุ๊ย ผู้หญิงคนนี้มีพลังมากเหลือเกินในการทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลายคนก็จะมาขอคำปรึกษาบ้าง ขอวิธีการบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บุ๋ม บุ๋มดีใจค่ะ ดีใจที่ ที่มีคนเห็นในสิ่งที่ดีและอยากทำสิ่งดีๆค่ะ
อย่างระหว่างทางมันมีเหนื่อยมันมีท้อไหมครับหรือมีร้องไห้กับตัวเองไหมว่า
โอ้
ฉันทำทำไม
มี มีค่ะ มีเพราะว่ามันก็มีดราม่าเกิดขึ้นเยอะเนาะ อย่างที่ทุกคนทราบชีวิตบุ๋มอยู่พร้อมกับดราม่า เอ่อ ดราม่าชีวิตส่วนตัวบ้าง ดราม่าอะไรบ้าง โดยที่ทุกคนก็จะไปด่าเรื่องแบบเป็นคนดีจะทำอย่าง คือแบบ เราก็ต้องมองว่าเราก็คนน่ะ มันก็ต้องมีสิ่งที่พลาดบ้าง หรือสิ่งที่เราทำ บางคน บาง บางทีคนอื่นก็อาจจะไม่เข้าใจเราบ้าง มองเจตนาเราอีกแบบบ้าง มันเกิดขึ้นได้หลากหลายอย่างค่ะ แต่ แต่การทำความดีอ่ะ มันก็คือการได้ช่วยเหลือคนอื่น การที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้น เราก็ต้องส่งเสริมภาพดีๆในสังคมให้เกิดขึ้น บุ๋มก็เลยรู้สึกว่าไม่นะ ฉันท้อไม่ได้ ถ้ารุ่นแม่ท้อเนี่ย รุ่นน้องๆจะเดินต่อไปยังไง เราก็เลยยังต้องแกร่ง แม้ว่าจะมีหนามมีอะไรอยู่ เพราะบุ๋มเชื่อว่าสิ่งที่บุ๋มพยายามฝ่าฟันขวากหนามต่างๆ ปูทางให้ทุกคนเนี่ย นั่นหมายถึงว่าอนาคตจะมีน้องๆในวงการบันเทิงมาทำโปรเจกต์ดีๆกันมากมายมากขึ้นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ
กับรางวัลในครั้งนี้พี่บุ๋มจะแบบจะทำให้มาตรฐานทุกอย่างมันมันสูงขึ้นไหมครับพี่
โอ้โห ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าใช้คำว่ามาตรฐานสูงขึ้นแน่นอน เพราะว่าบุ๋ม เอ่อ บุ๋มก็ทำอย่างนี้ของบุ๋มต่อไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันอาจจะถึงช่วงอายุที่เหมาะสม เช่นการทำมูลนิธิขององค์กรทำดีจริงจังที่ซื้อที่ไว้ตรงคลองแปด ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสมบัติของชาติต่อไป บุ๋มมีพี่สรพงษ์เป็นไอดอลค่ะ แล้วก็เลยทำที่ตรงนั้นกะทิ้งไว้เป็นสมบัติของชาติเหมือนกัน แต่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็น shelter สำหรับเด็กและสตรีที่ถูกทำร้าย เราจะได้มีบ้านพักให้กับพวกเขาค่ะ เพราะที่ผ่านมาเวลาบุ๋มช่วยแต่ละเคสเนี่ย บุ๋มต้องไปเปิดโรงแรมให้เขานอน เปิดหอพักบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ไม่มี shelter ให้เขาค่ะ แล้วก็ที่นั่นจะเป็นสวนพักใจ สวนปฏิบัติธรรม มีโรงทาน มีที่ทำมูลนิธิจริงจัง ก็อยากจะเป็นที่พึ่งของทุกคนให้ได้ค่ะ ที่เขาลำบากแล้วก็เดือดร้อน แล้วก็มาพึ่งพาเราได้ค่ะ
รองรับคนที่ต้องการช่วยเหลือได้เท่าไหร่อะคุณแม่
โอ้ ก็ ก็อาจจะไม่เยอะมากค่ะ เริ่มต้นโปรเจกต์นะคะ เพราะพื้นที่มีแค่สาม ประมาณสี่ไร่นะคะ พื้นที่ประมาณสี่ไร่ กำลังจะขยายเป็นห้าไร่ แต่ก็ตอนนี้เงินดิฉันก็หมดนะคะ <laughs> ใช้เงินส่วนตัว ใช้เงินส่วนตัว เงินมูลนิธิอยู่ล้านเก้า ไปดูบัญชีได้เลยค่ะ แต่ที่เหลือห้าล้านกว่าเนี่ยของดิฉันนะคะ ก็ตอนนี้งานพรีเซนเตอร์ งานละครกรุณาเข้ามาด่วน <laughs> ให้มูลนิธิหมดแล้ว ให้ประเทศหมดแล้วค่ะ ก็ ก็อยากจะ จะทำอะไรดีๆทิ้งไว้อะเนาะ ดังนั้นงานเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลย แล้วก็อยากจะทำสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไป เพราะว่าโปรเจกต์ยังต้องทำอีกเยอะค่ะ ยังไงขอบคุณทุกพลังด้วยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของบุ๋มมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ